สวัสดีค่ะมาพบกันในช่อง ปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบทประเทศเยอรมันนะคะ มานั่งมุมตรงนี้อีกแล้วมุมสงบ ไม่มีใครกวนใจค่ะ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นปลาโลมาของลูกชาย ด้านนู้นข้างๆ ลูกดำค่ะ เจ้าแมวเหมียว วันนี้อยู่เป็นเพื่อนแม่ เขาก็จะนั่งมองหน้าต่างด้านนอกก็เย็นแมวก็ไม่ออกไปข้างนอก อันนี้เป็นชีวิตช่วงของฤดูใบไม้ร่วง เราก็จะใช้ชีวิต อยู่ในบ้าน ออกไปข้างนอกมันก็จะหนาวมาก วันนี้มีเรื่องราวที่ ทำไมแต่งงานกับชาวต่างชาติ อยู่กินกันมาหลายปี พอเขาตุยแล้วไม่ได้เงินเกษียณ เอ้า ทั้งๆที่เขาก็ขอเราแต่งงาน เขาก็เป็นคนโสดไม่ได้มีภาระไม่ได้มีลูก ไม่ได้มีเมีย แล้วทำไมเราถึงไม่ได้เงินเกษียณของเขา อันนี้เป็นหลาย อันนี้เป็น สิ่งที่ผู้หญิงไทยนะ หลายหลายคนเลยที่กะว่าจะแต่งงานกับหนุ่ม วัยเกษียณแล้วจะได้ เอ่อ เงินเกษียณของเขาในการที่เราช่วยดูแลเขาจนเขาตุย แต่อันเนี้ยผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้เงินเกษียณ เพราะอะไร คือจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้อายุไม่ได้เยอะนะ คือเขามาอยู่ประเทศไทยเนี่ย ผู้หญิงไทยก็อายุห้าสิบสาม ผู้ชายอายุห้าสิบห้า ก็ถือว่าไม่ได้แก่นะ แต่เขามาอยู่ประเทศไทยได้นานเนี่ย แสดงว่าเขาอาจจะมีเงินเยอะ แล้วเขาก็จ่ายเงินปุ๊บเขาก็จะเกษียณเร็ว หรือไม่เขาก็จะมีกิจการเป็นของตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่ต้องถึงเกณฑ์ก็ได้ มันก็แล้วแต่ คือผู้ชายคนนี้เขาก็มาอยู่ประเทศไทย แล้ว จดทะเบียนกับคนไทย อยู่กินกันคืออยู่ที่ประเทศไทยเลยนะ คนไทยก็หวังว่าดูแลเขาสุดท้ายถ้าเกิดเขาไม่อยู่ เราก็จะได้เงินเกษียณของเขากินต่อ เพื่อที่จะเรียกว่าเลี้ยงตัวเองในการที่เอาชีวิตที่เหลืออยู่ เพื่อที่จะดูแลผู้ชายรักกันจริง พอผู้ชายคนนี้อย่างที่บอกคนในเยอรมันเนี่ยบางทีเนี่ยเขาไม่ดื่มน้ำเปล่า พออยู่ประเทศไทยอย่างเงี้ยเขาก็ดื่มดื่มเบียร์แทนน้ำเปล่า เช้ามาก็กินอาหารเช้าพร้อมกับ การดื่มเบียร์ อันนี้เป็นเรื่องจริง บางทีน้ำเปล่าเขาจะไม่ไม่ทานเลย ใครดื่มโค้กเขาก็จะกินโค้ก ใครดื่มเบียร์เขาก็จะกินเบียร์แทนน้ำเปล่า เพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพอย่างที่บอก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่คนเราจะตุยช้าตุยเร็วมันก็ไม่ได้เกี่ยวว่าเขาอายุเยอะอายุน้อยทุกคนมีโอกาส ตุยเท่าๆกัน แต่แต่เมื่อผู้ชายคนนี้เขาก็อยู่มาคือเขาก็อยู่นานนะจนเขาอายุหกสิบห้า คือผู้ชายคนนี้เขาอยู่จนอายุหกสิบห้า แล้วมี แล้วอยู่มาวันหนึ่งคือปกติแล้วเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยเขาก็จะมีการทานอาหารแล้วดื่มเบียร์ แล้วก็ไปนอนช่วงบ่ายสามอย่างเงี้ยเขาก็จะตื่นเป็นเรื่องปกติที่เขาจะมาทานอาหารเย็น ซึ่งเขาจะใช้ชีวิตแบบเนี้ยเป็นชีวิตที่เราจะบอกว่า น่าเบื่อมาก แต่ถ้าอยู่ประเทศไทยเนี่ยถ้าเราเบื่อเราก็ไปเดินไปเที่ยวไปหาเพื่อนบ้านแต่ถ้าคุณมาใช้ชีวิตในต่างประเทศเนี่ย เขาก็จะกินอย่างนี้เขาก็จะนอนแล้วคุณก็จะเบื่อจะออกไปข้างนอกก็ไม่ได้มันก็จะหนาวเย็นคุณก็จะเครียด อันนี้เราบอกเลยใครไม่รู้ก็จะเครียด นะคะแต่อันนี้นี่คือ คิดว่าพอเขาตุยเนี่ยอย่างที่บอกเอ๊ะบ่ายสามสามีฉันยังไม่ตื่นพอไปดูก็คือแข็งแล้ว เพราะว่าเขาเอ่อดื่มเบียร์เยอะ ก็คือปรากฏว่าหัวใจล้มเหลว เป็นเรื่องของ เอ่อสุขภาพ ที่ เขาไม่ได้กินแบบ ก็ด้วยด้วยอายุด้วยแหละด้วยสุขภาพด้วยแล้วเขาก็เสียชีวิต แต่ผู้หญิงคนนี้เขาแต่งงานอย่างถูกต้องแต่งงานที่ประเทศไทยมีทะเบียนสมรส เขาก็น่าจะได้เงินเกษียณใช่ไหม แต่อย่างที่บอก กฎระเบียบของแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน แล้วทุกประเทศที่เหมือนกันก็คือ ถึงแม้ว่าเราจะไปแจ้งสถานทูตว่าเราจดทะเบียนสมรสกับผู้ชายคนนี้ แต่ผู้ชายคนนี้ไม่เคยพาเราไปที่ ประเทศของเขา ไม่เคยเอาเอกสารเราเนี่ยไปยื่นที่อำเภอ บ้านเกิดที่สามีฝรั่งเขาอยู่นั่นหมายความว่าประเทศนั้นน่ะเขาไม่รู้หรอกว่า คุณแต่งงานกับผู้ชายในประเทศของเขา แล้วการที่เราจะได้เงินเกษียณสามีเหรอเราก็จะไม่ได้ อย่าง อย่างประเทศอื่นเขาก็จะมีกฎว่าถ้าเมีย คนไทยไม่เคยไปใช้ชีวิตที่นู่นเลย คุณก็จะไม่ได้เงินเกษียณ ถ้าอย่างเยอรมันเนี่ย คุณต้องแปล เอกสารทะเบียนแต่งงาน เป็นภาษาเยอรมันแล้วก็ประทับตรา แจ้งสถานทูตแล้วสามีของเราเนี่ย มาอยู่ที่เยอรมันก็ต้องเอาเอกสารทั้งหมดไปยื่นที่อำเภอเมือง ที่สามีเราอยู่เมืองไหน เพื่อให้ที่อำเภอรับรู้ว่าคุณเป็นเมียเขาเขาได้แต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ชื่อนี้อยู่ประเทศไทย อันเนี้ยถ้าเกิดคุณเสียชีวิต คุณก็จะได้เงินเกษียณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องให้ทนายเดินเรื่อง มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบเออสามีตายปุ๊บจะได้เงินเกษียณหรือสามีตายปุ๊บจะมาเบิกเงินที่ธนาคารที่ประเทศของเขาเนี่ย มันไม่ได้อันนี้ผู้หญิงไทยพลาดเยอะ สรุปการที่เราแต่งงานกับชาวต่างชาติในประเทศไทยแล้วไม่เคยมี เอ่อไม่เคยมี โอกาสมาใช้ชีวิตกับเขาที่ต่างประเทศ และเขาไม่เอาเอกสารคุณมายื่นที่อำเภอในประเทศที่เขาอยู่ นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ มีตัวตนในประเทศของเขา การที่จะเดินเรื่องเงินแม่ม่ายก็จะยาก แล้วการที่เขามีเงินในบัญชีเยอะๆเนี่ย อย่างประเทศเยอรมันเนี่ย สามีตายเนี่ย แล้วคุณจะบินมาเบิกเงินของเขาที่ต่างประเทศเลยก็ไม่ได้ทำไม่ได้ ทุกอย่างจะระงับ แล้วถ้าเราไม่มี ชื่อในอำเภอที่สามีเราอยู่ อันนี้ก็ยิ่งลืมไปได้เลย ไม่มีทาง นอกจากคุณมีเงินคุณก็อาจจะจ้างทนายก็เดินเรื่อง อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่บางประเทศไม่เคยไปอยู่เลยก็ไม่ได้ และบางประเทศอายุไม่ถึงก็ไม่ได้ เราต้องดูข้อมูลให้ดีๆ อันนี้เป็นเรื่องที่สามี ดูแลจนเสียชีวิตเงินเกษียณก็ไม่ได้ เรื่องทรัพย์สมบัติไม่ต้องพูดถึง นะคะ ก็ จงดูให้ดีๆ แล้วก็ศึกษา กฎหมายให้ดีๆนะ คนที่จะแต่งงานกับชาวต่างชาติที่เขาไปแต่งงานที่ประเทศไทย ต้องรู้เยอะๆนะ สุดท้าย สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรนะ ใครที่คิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ Tschüss.